ขอให้เป็นปีที่มีความสุขมากๆ
สุขภาพดี
ตั้งใจจะเรียนตั้งใจจะสอบอะไรก็ขอให้สำเร็จทั้งหมด
หัวใจของทุกคนถูกโอบกอดไปด้วยรอยยิ้มค่ะ
ปีใหม่นี้นะครับขอให้ทุกคนเจอกับสิ่งใหม่ๆสิ่งดีๆนะครับเข้ามาในชีวิตแล้วก็สิ่งที่ไม่ดีเนี่ยทิ้งไว้ปีนี้ได้เลยนะครับปีหน้าเราจะมีแต่ความสุขแล้วก็ความสนุกกันครับ
ขอให้ทุกๆคนนะครับผมประสบความสำเร็จกับสิ่งที่วางไว้นะครับผมแล้วก็ขอให้เป็นปีที่มีความสุขมากๆนะครับผมแล้วก็ขอให้สุขภาพแข็งแรงกันนะครับ
ในโอกาสปีใหม่นี้นะครับมาก็ขอให้ชาวมหิดลทุกคนมีโชคดีในเรื่องของการเรียนเรื่องสุขภาพแล้วก็เรื่องความรักกันทุกคนเลยนะครับเรื่องอะไรที่ไม่ดีก็ทิ้งไว้ในปีก่อนหน้าและขอให้พบกับสิ่งดีๆในปีต่อไปนะครับ
新年快乐！我很希望大家很开心和身体健康。
สำหรับน้องๆนะครับที่กำลังค้นหาตัวเองอยู่นะครับก็ขอให้เจอตามที่ตั้งใจนะครับแล้วก็มีความสุขสุขภาพดีกันทุกคนนะครับ
สวัสดีปีใหม่น้องๆวีมหิดลทุกคนนะครับขอให้เป็นปีที่มีความสุขสนุกสมหวังคิดหวังสิ่งใดก็ขอให้สำเร็จสมความปรารถนาตั้งใจจะเรียนตั้งใจจะสอบอะไรก็ขอให้สำเร็จทั้งหมดนะครับ
ปีหน้านะคะปี 2025 ขอให้น้องๆทุกคนนะคะขอให้สุขภาพแข็งแรงค่ะแล้วก็มีความสุขในทุกๆวันเลยเพราะว่าถ้าเราสุขภาพแข็งแรงแล้วก็มีความสุขในทุกๆวันเนี่ยเราทำอะไรก็ประสบผลสำเร็จทุกอย่าง
ปีใหม่นี้พวกเราสองคนก็ขอให้คนที่กำลังโสดอยู่เจอกับความรักดีๆส่วนใครที่มีแฟนแล้วเนี่ยก็ขอให้รักกับแฟนไปนานๆนะคะ
ปีใหม่นี้นะคะขออวยพรให้น้องๆม.6 ทุกคนสอบติดมหาลัยอย่างที่ตัวเองหวังและก็ขอให้สุขสมหวังทุกประการเลยนะคะ
ปีใหม่ปีนี้ค่ะพี่บิมก็ขอให้น้องๆทุกคนนะคะมีความสุขแล้วก็ได้เป็นตัวเองในแบบที่ตั้งใจไว้ค่ะ
ปีใหม่ปีนี้พี่ก็ขอให้น้องๆได้พักผ่อนได้ทำสิ่งที่ตัวเองชอบได้ทำสิ่งที่ตัวเองรักแล้วก็อย่าลืม take care ตัวเองเราไปผจญภัยไปหาอะไรทำให้แบบ เราไม่ว่างให้น้องได้สนุกกับการใช้ชีวิตด้วย
ขอให้ปีนี้นะคะทุกคนสุขภาพร่างกายแข็งแรงมีความสุขแล้วก็หัวใจของทุกคนถูกโอบกอดไปด้วยรอยยิ้มค่ะ
สวัสดีปีใหม่ปี 2568 พวกเราชมรมเรือพายมหาวิทยาลัยมหิดลขอให้ทุกคนมีความสุขเฮ้
mission ปีหน้าของผมนะครับก็คืออยากจะนอนครับเหมือนชื่อ TikTok เลยปูนจะนอนครับ
อยากให้ปีนี้ของนี่เป็นปีที่ได้ลองทำอะไรใหม่ๆเป็นพื้นที่ทดลองเหมือนสนามเด็กเล่นแล้วกันได้ลองหาประสบการณ์ใหม่ๆทางด้านการเรียนทางด้านการทำงานธุรกิจทางด้านการทำงานในวงการอยากได้ลองทำอะไรใหม่ๆแปลกๆดูบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับผม
mission ของผมในปีนี้นะครับก็คือเป็นเรื่องของฝึกงานครับหวังว่าจะผ่านฝึกงานไปได้ด้วยดีแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับก็คือเรื่องของการเรียนต่อครับเพราะผมหวังว่าจะได้เรียนต่อที่นี่หรือว่าในปริญญาโทในสายที่เกี่ยวข้องนะครับ
สำหรับ mission ในปีนี้ของผมนะครับ mission ใหญ่เลยเป็นการได้รับพระราชทาน ทุนอานันทมหิดลแผนกแพทยศาสตร์นะครับในการไปศึกษาต่อที่ MD Anderson Cancer Center University of Texas ที่สหรัฐอเมริกานะครับในตำแหน่ง Clinical Research Fellow 2 ปี แล้วก็หลังจากนั้นค่อย apply ต่อ PhD รวมเป็น 5 ปีเลยครับ เพราะฉะนั้น mission นี้เนี่ยก็อยากขอกำลังใจจากทุกคนด้วยนะครับผมแล้วก็ขอให้ทุกคนมีกำลังใจในการสู้กันต่อไปนะครับสู้ๆครับ สวัสดีปีใหม่ครับ
พี่ต้าตั้งใจว่าจะสมัครเพื่อเรียนปริญญาเอกนะครับสาขา AI ทางการแพทย์ก็หวังว่าจะได้เรียนแล้วก็สู้ๆไปด้วยกันกับน้องๆนะครับ
ปีใหม่นี้หนูสัญญากับตัวเองว่าจะปลุกตัวเองขึ้นมาเรียนให้ครบทุกคาบค่ะ
ปีใหม่นี้หนูสัญญาว่าจะนอนดึกให้น้อยลง แล้วก็จะต้องมีที่ฝึกงานเลิศๆให้ได้ แล้วก็ต้องได้เบี้ยเลี้ยงวันละ 500 บาทขึ้นไปค่ะ
เป้าหมายของพี่บิมในปีหน้านะคะ ก็คืออยากจะเป็นตัวเองในแบบที่ดีขึ้น แล้วก็มีงานทำแล้วก็มีความสุขในทุกๆวันก็เพียงพอแล้วค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีปีใหม่นะคะ
ก็เป้าหมายปีนี้พี่หวังว่าพี่จะได้เรียนภาษาที่ 3 เพิ่มเป็นภาษาเยอรมันจะได้ไปฝึกงานที่ต่างประเทศ ก็หวังว่าจะได้มีโอกาสไปฝึกงานที่ต่างประเทศนานๆสะสมประสบการณ์ครับผม
สำหรับ mission ในปีนี้นะคะ ก็อยากจบปี 1 แบบเกรดสวยๆ แล้วก็ขึ้นปี 2 แบบไม่เครียดสบายๆ joy ๆ ค่ะ ก็จะพยายามอ่านหนังสือให้มากขึ้น รู้สึกว่าจะต้องรีบอ่านตั้งแต่เนิ่นๆ ค่ะ ไม่ไปอ่านตอนช่วงใกล้สอบ แล้วก็พยายามที่จะพูดคุยถกปัญหาถกเนื้อหากับเพื่อนบ่อยๆ เพื่อที่จะทบทวนความรู้ที่มีอยู่ในหัวค่ะ
สำหรับพี่นะคะในปีหน้าเนี่ยทำกิจกรรมในมหาลัยเนี่ยทำมาหลาย ๆ อย่างแล้ว อย่างสุดท้ายก็คงจะเป็นขอให้ได้มาออก We Mahidol อีกสักคลิปสองคลิปแล้วกันนะคะ ถ้าน้อง ๆ คนไหนอยากช่วยให้ความฝันพี่เป็นจริงช่วยคอมเมนต์กันหน่อยนะคะ แล้วเจอกันค่ะ